สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้รัฐบาลประยุทธ์หมดเวลาแล้ว ทำไมทักษิณต้องซ้อมหนัก คำตอบอ่านได้จากในเพื่อไทย เป็นอันแจ่มชัดแล้วว่าเหตุปัจจัยอะไรทำให้คุณทักษิณชินวัตรจึงต้องออกมาฟิตซ้อมผ่านการเตะกระสอบทรายอย่างหนักหน่วง จริงจังและต่อเนื่อง เหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะต้องการแสดงความพร้อมในการต้อนรับต่อการมาเยือนของหลานคนล่าสุด แน่นอน คนที่อยู่ในวัย เจ็ดสิบสอง ปี จะประมาทไม่ได้ ต้องตระเตรียม กระนั้นเหตุผลหนึ่งหากติดตามการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทย ก็จะเริ่มเข้าใจว่าเหตุปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งยวด อยู่ที่การรับมือกับการปรับตัวครั้งใหญ่ของพรรคเพื่อไทย เป็นการปรับตัวในระนาบที่สองหมอกล่าวคือ หนึ่ง นายแพทย์ พรมินทร์ เลิศสุริเดช หนึ่ง นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีใช้คำว่า disrupt ต่อกระบวนการการปรับตัวของพรรคเพื่อไทย หากสรุปตามสำนวนของชูเมเกอร์ นักเศรษฐศาสตร์ชาวเยอรมนีก็ต้องเป็นกระบวนการทำลายอย่างสร้างสรรค์ จำเป็นต้องเกาะติดกับการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทย ตอนที่คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ ถอนตัวออกจากตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ และยกขบวนลาออกพร้อมกับนายโภคินพลกุล นายวัฒนาเมืองสุข อาจยังมองไม่เห็นอะไร เพราะเห็นเพียงนายประเสริฐจันทร์รวงทอง เข้ามาเป็นเลขาธิการพรรคแทนนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ แต่หลังจากนั้นสังคมก็เห็นการผ่องถ่ายเข้ามาของนายพงศักดิ์ รัตพงษ์ไพศาล นายภูมิธรรมเวชยชัย และนายแพทย์พรมินทร์ เลิศสุริเดช นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี สี่คนนี้เป็นมือทำงานตีคู่กับคุณทักษิณชินวัตรมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน กระทั่งพรรคเพื่อไทย เพียงแต่ระยะหลังเก็บตัวเงียบเท่านั้น จากนั้นจึงเปิดตัวนายสุธรรมแสงประทุม เปิดตัวนายกิติลิ่มสกุล ซึ่งเป็นมือคิดในพื้นที่ทางเศรษฐกิจ ในที่สุดก็ถึงเวลาของนายพันศักดิ์วิญญรัตน์ โครงการล่าสุดคือโครงการ The Change Maker อันเท่ากับเป็นประตูบานใหญ่ให้คนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมคิดและขับเคลื่อนก้าวใหม่ให้กับพรรคเพื่อไทย จำเป็นที่คุณทักษิณชินวัตรต้องซ้อมกระสอบทราย นี่ย่อมเป็นสัญญาณในทางการเมืองยืนยันอย่างเด่นชัดว่าพรรคเพื่อไทยต้องการสำแดงความเป็นแชมป์ตลอดกาลของตน เป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่มือคนรุ่นใหม่ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ซ้อมไว้เตะปากลุงตูบ ซ้อมให้สลิ่มดิ้นตาย แม้วหมัดพยองสมองฝั่งเพชร วี เอส ตู่น้อย เจ็ดสิบสอง ปีแล้วตาเริ่มจะไม่ดีมองเห็นกระสอบทรายเป็นหน้าประยุทธ์ทั้งเตะทั้งต่อยแบบไม่ยั้งเลย เอามาลงให้สลิ่มคลั่งอีกแล้ว สงสารสลิ่มบ้าง ลองคิดดูว่าถ้าเป็นก้านคอไอโบมันจะหลับไหม ถ้าเทียบทักษิณกับประยุทธ์ถ้าเปรียบจริงๆนะ การเตะกระสอบทรายทักษิณชนะขาด โดยที่ไม่ต้องใช้กำลัง ใช้แค่สมองก็ชนะแล้ว ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เลย อย่างบิ๊กตู่ต้องกับควายถึงจะสูสีกันนะ ปีเดียวคุณทักษิณปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ แต่บิ๊กตู่ปีเดียวเป็นหนี้ได้เป็นล้านๆ ได้ต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะเนี่ย สมองระดับหมาขี้เรื้อนหรือจะสู้สมองระดับเพชร งานนี้คนทั้งประเทศยกทั้งใจให้ทักษิณที่เคยเป็นนายกที่ดีที่สุดที่ประเทศเคยมีมาแน่นอน คนหนึ่งเสือตัวที่ห้าของเอเชีย อีกตัวหนึ่งควายตัวที่หนึ่งของโลก ไม่สามารถเปรียบทักษิณกับประยุทธ์ได้เลยเพราะเซลล์สมองไม่เหมือนกัน ภาวะผู้นำก็แตกต่างกันสุดๆ เอาแล้วงานนี้รัฐบาลประยุทธ์มีหนาวแน่ เพื่อไทย ปรับโฉมใหม่ ดึงอดีตกุนซือทักษิณฉายา มันสมองแห่งชาติ เปิดตัว ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ผ่านรายการใหม่ หูกระต่าย comeback เพื่อไทยควงพันศักดิ์วิญญรัตน์เจ้าของฉายามันสมองแห่งชาติ เปิดตัวพอดแคสต์ชวนสังคมร่วมกันตามหาเสือตัวที่ห้ายังสบายดีไหม โดยเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรรคเพื่อไทยได้เปิดตัวรายการใหม่ What Happened to the Fifth Tiger เสือตัวที่ห้าสบายดีไหม ซึ่งเผยแพร่ผ่านรูปแบบของพอดแคสต์ผ่านโซเชียลมีเดียพรรคเพื่อไทย ด้วยการเชิญชวน อดีตแกนนำและนักการเมืองคนสำคัญ มาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางการเมืองกับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะการผลักดันนโยบายในการแก้ไขปัญหาของประเทศด้านต่างๆในอดีต เพื่อไทยร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขวิกฤตของประเทศในปัจจุบัน และพัฒนาประเทศในอนาคต โดยผู้ร่วมรายการคนแรกคือคุณพันศักดิ์ วิญญรัตน์ อดีตผู้ร่วมก่อตั้งพรรคไทยรักไทย อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจหลายยุคหลายสมัยเจ้าของฉายา มันสมองแห่งชาติ ผู้อยู่เบื้องหลังนโยบาย การทูตพลิกประวัติศาสตร์ เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ซึ่งต่อมาประเทศไทย ถูกขนานนามว่าเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย โดยร่วมเวทีกับนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี อดีตรองนายกรัฐมนตรี ผู้ผลักดัน นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคจนสำเร็จ และเป็นหนึ่งในดรีมทีมพรรคไทยรักไทย ยุคก่อตั้ง โดยคุณพันศักดิ์ได้เล่าถึงฉายาเสือตัวที่ห้าตั้งแต่ยุคพลเอกชาติชายชุนหวัน จากนโยบายทางการทูต เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ทั้งมุมที่คนทั่วไปรู้กันดีอยู่แล้ว และเรื่องที่ไม่เคยถูกบันทึกในหนังสือประวัติศาสตร์เล่มไหนเช่น ทำไมประเทศไทยจึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสันติภาพในกัมพูชา นอกจากนี้ยังเล่าเบื้องหลังการคิดนโยบายของพรรคไทยรักไทยว่าทำอย่างไร มีวิธีคิดอย่างไร มีนโยบายอะไรที่ช่วยแก้ไขเศรษฐกิจที่ซบเซาของประเทศในช่วงหลังวิกฤตเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ให้ดีขึ้นได้ จนทำให้เกือบจะได้กลับมาเป็นเสือตัวที่ห้าอีกครั้ง ส่วนที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์คือมุมมองของอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีถึงสามยุคสมัยคือ รัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน รัฐบาลคุณทักษิณ และรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยคุณพันศักดิ์ได้แสดงความเห็นถึงการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบันว่า การสร้างโอกาสในชีวิตของเขาหรือคนรุ่นใหม่ ทำยังไงให้ประชาชนยอมเสียภาษีก่อนที่จะใช้จริง ก่อนที่จะได้รายได้จริง นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ รวมถึงตอบคำถามของนายแพทย์สุรพงษ์ที่ว่าผู้ใหญ่ควรทำอย่างไร ให้คนรุ่นใหม่ยังมีความหวังกับประเทศชาติไว้อย่างน่าสนใจโดยแนะนำว่า ความล้มเหลวไม่มีทางสำเร็จ แต่สิ่งที่มันสำเร็จคือมันสร้างประสบการณ์ความเจ็บปวดที่ทำให้คุณมีความคิดใหม่ขึ้นมาได้ ตอนนี้เด็กๆกำลัง reject หรือปฏิเสธ สิ่งหลอกหลอนมานานและ express หรือแสดงออก ออกมาว่าไม่เชื่อคุณแล้ว แต่ expression ต่อไปก็คือ therefore หรือดังนั้นข้าพเจ้าจึงขอสร้างสังคมใหม่ดังนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นจึงคือการถกเถียงกันอีก ซึ่งควรจะเกิดขึ้นในสังคมไทยที่จะได้ผู้ใหญ่ที่ตกผลึกกับอนาคต สิ่งที่ต้องจับตาไม่ใช่แค่การกลับมาของคุณพันศักดิ์ แต่คือการเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอของพรรคเพื่อไทย ที่ดูจะฉูดฉาดและวัยรุ่นขึ้นมาก หลังจากเน้นการสื่อสารแบบเก่าที่เน้นความปลอดภัย และมักหลีกเลี่ยงจะพูดเรื่องเก่าๆมานาน ซึ่งพิธีกรคนรุ่นใหม่ยังทิ้งท้ายว่า หลังจากนี้เพื่อไทยจะขนกองทัพสื่อสารสมัยใหม่มาให้ผู้ชมติดตามกันอีกจำนวนหนึ่ง สามารถรับชมและรับฟังพอดแคสต์ What Happened to the Fifth Tiger ชวนสังคมร่วมกันตามหาเสือตัวที่ห้าสบายดีไหม ได้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของพรรคเพื่อไทย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น นโยบายคุณภาพที่รับรู้จับต้องได้จริงทำได้จริง จนต้องมีคนเอาไปแต่งหน้าออกมาขายใหม่ โดยไม่มียางอายเลยนะ ประยุทธ์มีอำนาจแต่ไม่มีสมอง ประวัติศาสตร์ไทยจะจารึกว่ารัฐบาลชุดนี้ ห้าถึงหก ปี กู้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ ทีมนี้คนคุณภาพทั้งนั้น ถ้าไม่มีรัฐประหารปี สี่เก้า ป่านนี้เจริญตามน้องๆไต้หวันเกาหลีสิงคโปร์ไปละ สลิมเห็นข่าวนี้นอนน้ำตาไหลกันแน่ๆ คุณพันศักดิ์ เขาเป็นมันสมองของคุณทักษิณจริงๆนะ เป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็อยู่เป็นด้วย แทบไม่เคยกระเด็นจากทีมของคุณทักษิณเลย คิดถึงนโยบายที่ทำให้คนรากหญ้าได้ลืมตาอ้าปากครับ สามสิบบาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้าน บ้านเอื้ออาทร สินค้าโอท็อป ทุนการศึกษาหนึ่งอำเภอหนึ่งทุน และประกาศสงครามกับยาเสพติด พรรคที่ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ผลงานพิสูจน์ว่าของแท้ รักตระกูลชินวัตร ลุงนึกว่าขโมยของดีไปได้ที่แท้ได้เสมียนหน้าห้อง ทำได้แค่เก๊กท่าเท่ๆ แล้วพูดว่าคนจนจะหมดประเทศ หลอกบรรดาสาวกไปวันๆ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม